ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เจอกับผมอีกหนึ่งเกรดความรู้นะครับสำหรับวันนี้มาทำอะไร สำหรับวันนี้ครับผมอันนี้คือไข่นะครับผม ไข่ไก่ที่ผมเลี้ยงไว้ ตอนนี้ก็คือเนี่ยในช่วงบ่ายเนี่ย ผมเก็บในเล้ามาได้5ฟองนะครับ แต่ทีเนี้ย เราเก็บไปแล้ว ผมจะมาทำอะไรก็คือ อยาก จะบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่า ไก่ที่ไข่ออกมา ใหม่ๆเนี่ย ทำให้ ไอเนื้อหรือว่าเนื้อไข่ที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะมีก้อนวุ้น ก็คือ ไก่สดนั่นเองนะคือไข่ ไก่ไข่ที่เพิ่งไข่ออกมาก็คือจะมีความสดนั่นเอง ฉะนั้น บางคนที่เขาแบบไม่ทราบ ว่าไข่ใหม่ ไข่ นานแล้ว ในการเจียวหรือว่าในการทอดไข่เนี่ย ทำไมไข่ใหม่เราสังเกต เวลาเราเจียวหรือว่าไข่ดาวหรือว่า ทอดอะไรประมาณเนี้ยจะมีไอเศษส่วนของน้ำมันกระเด็น ทำให้โดนผิวโดนเสื้อโดนผ้าของเราต่างๆนานานะครับ ทีนี้วันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆ เอาจากความรู้ที่ผม ลงเลี้ยงไก่ตอนนี้ ก็คือสักพักแล้วประมาณ3ปีกว่าก็คือเอาเกร็ดความรู้ตรงนี้ผมก็ศึกษามาจนถึงทุกวันนี้ครับผม ว่าไอ้ไข่ใหม่เนี่ยมันมีในส่วนของฮอร์โมนเขาเรียกว่า ก็คือน้ำที่อยู่ในไข่ในส่วน ในการ ผสมของเนื้อไข่เนี่ยมันจะมีน้ำ ปะปน อยู่ด้วยในการ เขาเรียกว่าไข่ใหม่นั้นมันจะมีในส่วนผสมของน้ำอยู่ด้วย ซึ่งแม่ไก่ไข่ออกมาใหม่ๆเนี่ยก็คือทำให้ เวลาเรานำไปเจียวหรือว่านำไปทอด ไปไข่ดาวอะไรประมาณเนี้ย ทำให้ น้ำมันกระเด็นใส่เราแล้วก็ ทำให้เลอะเปื้อนหรือว่าโดนผิวเนี่ยทำให้เกิดอาการบาดเจ็บตรงนั้นได้นะครับ ทีนี้ วันนี้ผมจะมาเล่าสู่กันฟังเรียกว่าเล่าสู่กันฟังดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรแนะนำดีๆก็ยินดีที่จะน้อมรับสำหรับคำแนะนำของเพื่อนๆมา แลกเปลี่ยนหรือว่าแชร์ประสบการณ์ดีๆ มาสู่ ผมนะครับ ทีเนี้ย ตอนนี้ที่เก็บมาได้ก็คือ 5 ฟองนะครับสำหรับช่วงบ่ายของวันนี้นะครับผมเดี๋ยว ประมาณเย็นๆก็ผมจะเข้าไปดูในเล้าอีกทีนึงว่าเก็บมาเพิ่มอีกกี่ฟองนะครับอันนี้เพิ่งเก็บมาอันนี้ก็ใบ ไข่ ก็ประมาณเบอร์ 2เบอร์ 3โดยประมาณนะครับผมรวมๆกันนะครับ ทีนี้ ทำยังไง จะตัด ในส่วนปัญหาที่ว่าอ๋อ ทำไมไข่ตัวนี้พอเวลานำไปเจียวนำไปไข่ดาวหรือว่าไปทอดเนี่ย มันมีส่วนน้ำมันกระเด็นใส่เราใส่ตัวใส่เสื้ออะไรประมาณนี้ก็คือ ไข่ใหม่ บอกเลยว่า มันจะมีน้ำที่อยู่ในเนื้อไข่นั้นน่ะ ปะปนอยู่ด้วยทำให้เวลาเรานำไปเจียวหรือว่านำไปทอดตรงนั้น ทำให้ ไอ้ส่วนเศษน้ำมันเนี่ยกระเด็นใส่เราอันนั้นก็คือย่อม ให้เกิดผลเสียหรือว่าเกิดอันตรายต่อตัวของผู้ทอดได้นะครับ ทีนี้ วิธีแก้ก็คือ หลังจากที่เราเก็บไข่หรือว่าเราซื้อจากตลาดหรือว่าซื้อจากที่ไหนเราทราบมาว่าไอ้ไข่ใหม่สมมติว่าเราไปซื้อตามท้องตลาด แม่ค้าบอกว่าอันนี้ไข่ใหม่ไข่สดนะ เพิ่ง มาส่งให้กับทางร้านทีนี้เราคิดไปเลยว่า ถ้าเกิดว่าไข่ใหม่ จะทำให้เวลาเราเจียวหรือว่าเราทอดนั้น ทำให้ส่วนน้ำมันหรือว่าเศษน้ำมันนั้น กระเด็นใส่เราทีนี้วิธีแก้ก็คือ เรานำไข่ตรงนี้ที่เรา ซื้อมาใหม่ๆหรือว่าเก็บจากเล้าหรือว่าเก็บจากฟาร์มเนี่ย ใหม่ๆสดๆเนี่ย แก้ปัญหาโดยวิธี ที่ผมกำลังจะทำอยู่ตอนนี้ก็คือเรานำไข่ทั้งหมดที่เราได้นั้น ไปตากแดดก่อนนะครับอันดับแรกตากแดด หรือว่า ถ้าฟาร์มใหญ่ๆเขาจะมีเกี่ยวกับ การเก็บรักษาโดยอุณหภูมิที่มีความร้อน 1ก็คือทำให้ไข่นั้น ไม่เสียไม่เน่าเปื่อย 2ก็คือช่วยในการเก็บรักษาไข่ ให้มีอายุมากขึ้นก็คือทำให้ไข่นั้นไม่เน่าเสียง่ายๆประมาณนี้ครับผมแต่เรา ไม่มีเครื่องไม่มีอุปกรณ์ในการ ทำ ก็คือ ทำตามภาษาเราก็คือ ไปหาความรู้เกี่ยวกับที่เรา พอจะสามารถทำได้นั่นก็คือเนี่ยเหมือนกับที่วิธีที่ผมกำลังจะ แนะนำให้ทุกคนหรือว่าเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ ให้ทราบกันมานะครับ เขาเรียกว่าเล่าสู่กันฟังดีกว่านะครับผมสามารถที่จะแลกเปลี่ยนหรือว่าเสนอแนะชี้แนะอะไรแบบนี้มาได้ในส่วนนี้ผมก็ศึกษามา สักพักแล้วครับผมเพราะว่าเราเลี้ยงไก่ไว้กิน มีเหลือบางนิดๆหน่อยๆก็ ขายกับเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่วิธีที่ผมจะมานำเสนอกับเพื่อนๆวันนี้ก็คือเกี่ยวกับ ไข่ใหม่ปัญหาในการที่เรานำไปทอดนำไปไข่เจียวหรือว่าไข่ดาวอะไรต่างๆนานาเนี่ยทำให้น้ำมันตกกระเด็นใส่ตัวใส่เสื้อผ้าเลอะเปื้อนไปหมด ทีนี้ทำยังไงครับผมก็นำไข่ที่เราได้เนี่ย ที่เราได้ทั้งหมดเนี่ย ไปตากแดด โดยประมาณก็คือสัก10นาทีหรือว่าสัก15นาทีก็ขึ้นอยู่กับ ความพอใจของเรานะครับผมอันนี้ซึ่งเนี่ยไข่ใหม่ที่ผมเก็บมาได้ในฟาร์มก็คือเดี๋ยวผมจะไปตากแดด โดยประมาณก็คือ สัก 5-10 นาทีครับผม ทำแบบนี้นะครับผม มันจะช่วยให้ไอ้ไข่ที่เราได้นั้นเวลาเราไปนำไปเจียวไปทอดนั้นมันจะช่วยลดการ กระเด็นน้ำมันที่ร้อน เข้าหาตัวเราได้นะครับผมอันนี้ก็คือผมเนี่ยประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมตั้งโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้วครับผม ก็คือจะตากแดดครับผม ฉะนั้น ก็ เป็นวิธีอีกทางหนึ่งที่จะช่วยให้ เรานั้น ไม่ต้องมีเขาเรียกว่า safety ดีกว่านะ safety ไม่ให้เกิดปัญหา บาดเจ็บใส่ตัวหรือว่า ปัญหาการเลอะเปื้อนเสื้อผ้าของเรา แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มีการ safe อยู่แล้วเวลาเราเข้าไปในครัวก็มีการใส่ผ้ากันเปื้อนอะไรต่างๆนานาแต่ หลักๆก็คือเนี่ยครับผมไข่ ลดปัญหาการกระเด็นของน้ำมันที่เราตั้ง บนไฟหรือว่าบนเตาที่ร้อนๆก็คือ ลดยังไงเนี่ยผมกำลัง จะเอาไข่ เนี่ย5ฟองที่เก็บมาได้ตรงนี้ ไป ตากแดดก่อนนะครับผมโอเคครับผม โอเคนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ตากแดดประมาณ 5 นาทีหรือว่าถึง 10 นาทีก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของไข่ที่เราเก็บได้ ถ้าเกิดว่าไข่มีเยอะหลายฟอง ก็อาจจะต้องตากแดด ให้นานหน่อย เพื่อให้มัน ก็เรียกว่าโดนแดดนั้นทั่วๆกันไปนะครับ ฉะนั้นก็คือในส่วนนี้ครับผมเราต้องตากแดด สักพัก เก็บได้จากฟาร์มหรือว่าเก็บมาได้จากเล้า ไม่ว่าเราจะเลี้ยงกินเลี้ยงขายกินเอง เหลือจากการขายเหลือจากการกินก็นำไปขายอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำแบบนี้ครับผมตากแดดเพราะว่า ในการตากแดดเนี่ยมันจะทำให้ ไอส่วนน้ำหรือว่าปฏิกิริยาที่ การเกิดของไข่ใหม่นั้นน้ำที่มีอยู่ในเนื้อไข่นั้นมันจะ แห้ง ภายในตัวนะครับ ก็คือไอ้น้ำผสมกับ ไข่นั้น ก็จะทำให้ ไอ้น้ำที่ปะปนอยู่ในเนื้อไข่นั้นมันจะทำให้ แห้งตรงนั้นพอที่จะบรรเทา ตรงนั้นได้นะครับอันนี้ก็คือเกรดความรู้ โดยรวมครับผมที่ผม นำมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังนะครับผมยังไงก็ฝากติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับผม ช่องตาม YouTube เลยครับผม Ang FreeStyle Channel เกี่ยวกับ การเลี้ยงไก่ไข่นะครับสักพักแล้วครับผม จะมีความรู้หรือว่าเกรดความรู้ดีๆอะไรในช่วงของคลิปหน้าก็ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเกรดความรู้ที่จะนำมา เล่าสู่ กันฟังให้เพื่อนๆได้ นำไปใช้นำไปทดลอง เผื่อว่า มันจะดีหรือว่ามันจะเป็น ผลประโยชน์ให้กับเรานั่นเองนะครับก็คือตากแดดไข่สักพัก โดย 5-10 นาทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ